สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 1.25 นะครับต้องการปลูกต้นมะม่วงนะครับในสวนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกว้าง 180 เมตร ยาว 255 เมตรครับ โดยปลูกให้มะม่วงแต่ละต้นนะครับมีระยะห่างเท่ากันนะครับ โดยดูเงื่อนไขดีๆนะครับโดย ปลูกต้นมะม่วงให้มีระยะห่างเท่ากันนะครับเงื่อนไขแรกและครับและ ห่างจากริมรั้วเท่ากับระยะของด้านอื่นๆด้วยนะครับ ห่างจากริมรั้วของด้าน ห่างจากริมรั้วเท่ากับระยะของด้านอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับจงหาว่าจะปลูกต้นมะม่วงได้อย่างน้อยกี่ต้นนั่นเองนะครับข้อนี้ต้องทำยังไงครับ ข้อนี้วาดรูปเลยครับ เดี๋ยวพี่จะวาดใหญ่ๆนะครับรูปนี้รูปเล็กๆบักน้องๆอาจจะยังไม่เห็นภาพ นะครับ ยาวกว้าง180เมตรครับกว้าง180เมตร ยาวเท่าไหร่ครับ255เมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาแบ่งใช่ไหมครับเราก็จะแบ่ง นะครับแบ่ง นี้ แบ่งนะครับ คล้ายๆกับการแบ่งหารูปอะไรนั่นเอง คล้ายๆกับการแบ่งหารูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างในนั่นเองนะครับแต่ข้อนี้ครับมันจะแตกต่างกันตรงไหนครับ มันแตกต่างจากตรงที่โจทย์บอกเงื่อนไขมานะครับโดยปลูกต้นให้เท่าๆกันและห่างจากริมรั้วนะครับเท่ากับระยะห่างจากด้านอื่นๆหมายความว่าไงครับหมายความว่าตรงเส้นสีแดงนี้นะครับเป็นริมรั้วนั่นเองนะครับ เส้นสีแดงนี้เป็นริมรั้วนะครับ และให้ห่างจากด้านอื่นๆด้วยนะครับแสดงว่าจุดที่เขาจะปลูกต้นมะม่วงครับน้องตรงไหนครับ มันคือตรงอะไรนั่นเองตรงจุดตัดนั่นเองนะครับตรงจุดตัดนะครับตรงจุดตัดนะ จุดที่เขาจะให้หานะครับคือตรงจุดตัดนั่นเองนะครับ ว่าจะปลูกได้ทั้งหมดกี่ต้นนั่นก็คือแต่ละด้านนะครับคือหมายความว่าด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ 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 แต่ละต้นนะครับห่างเท่ากันและให้ห่างจากริมรั้วด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับให้ห่างจากริมรั้วระยะเท่ากับด้านอื่นๆด้วย เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นริมรั้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดตัดก็คือจุดที่มันเป็นจุดที่เขาจะปลูกต้นมะม่วงนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะที่จะปลูกต้นมะม่วงนะครับ เสร็จแล้วข้อนี้คิดยังไงครับ ข้อนี้ก็คิดเหมือนข้อ <coughs> นี้ก็คิดเหมือนข้อหาแบ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมนั่นเองเดี๋ยวเราแบ่งก่อนว่าระหว่างว่า180 เมตรกับ255 เมตรเราจะแบ่งได้กี่ด้านนะครับเราหาด้านกว้างก่อน ด้านกว้างครับแบ่งนอก ลืมบอกไปแบ่งนะครับเครื่องหมายหาแสดงว่าข้อนี้เขาให้หาเนาะเขาให้น้องหาอะไรหอรมอนั่นเองนะครับหาหอรมอนะครับด้านกว้างนะครับ ยาว180 เมตรนะครับ ด้านยาวนะครับยาว255 เมตรนะครับ แยกตัวประกอบเลยครับ180 180เกิดจาก18คูณ10นะครับ180เกิดจาก18คูณ10นั่นเองได้180ถูกไหมครับ18เกิดจากอะไรครับ18เกิดจาก2คูณ9นั่นเอง9เกิดจากอะไร9เกิดจาก3คูณ3เพราะฉะนั้น18แยกตัวประกอบออกมาได้เป็น2คูณ2คูณ3นั่นเองนะครับ2คูณ3ได้6คูณ3ได้18 10เกิดจาก2คูณ5เพราะฉะนั้นตัวนี้180แยกตัวประกอบได้แล้วนะครับ2 2ตัวครับ2คูณ2แล้วก็3 2ตัวนั่นเองคูณ3คูณ3แล้วก็5 1ตัวคูณด้วย5นั่นเองนะครับ เช็คครับ4นะครับ9นะครับ9 4 3 6นะครับ9คูณ4ได้36 36คูณ5ได้180นะครับ6 5 30 0 0 3 5 35 ตัว3เป็น18ได้180ถูกแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปครับ255เอ้ย2 255โอเคถูกแล้ว255นะครับมาลงท้ายด้วย5เพราะฉะนั้น ตัวประกอบของมันก็น่าจะ5หารได้นั่นเอง5เกิดจากอะไรครับ5 255 <coughs> เกิดจาก อะไรคูณกันได้255ก็เอา5ไปหาร255เลยครับ5 5 25นะครับ5 1 5นะครับก็คือ51คูณ5นั่นเอง 51คูณ5นะครับ51คูณ5ได้255นะครับ5 1 5 5 25โอเค ต่อไปครับ51ยังไม่ใช่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับแยกต่อครับ51อะไรได้อีกครับ3หารได้นั่นเองเพราะ5บวก1เป็น6 3หารลงตัว3 1 3นะครับเหลือเศษ2นะครับ3 7 21นั่นเองนะครับแสดงว่า255เกิดจากอะไรครับ3คูณ5คูณ17นั่นเองนะครับ17เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ นะครับได้255นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนนะครับ3คูณ5ได้15 15คูณ7 7 5 3 5ใส่5ทด3 7 1 7ทด3เป็น10ไม่ถูก17แหม17ทำไมครับโทษที7 5 3 5ใส่5ทด3 7 1 7ทด3เป็น10หลัก10ใส่0ใส่1ใส่5 5 5 2 2 5 5โอเคแยกตัวประกอบถูกแล้วนะครับ3คูณ5คูณ17เพราะฉะนั้นหอรมอครับ หอรมอคืออะไร <coughs> หอรมอครับตัวที่ซ้ำกัน นี่ไงครับ3คูณ5นะครับ3คูณ5นั่นเองนะครับ เท่ากับ15หน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะครับหน่วยเป็นเมตรนะครับ <coughs> หน่วยเป็นเมตรนะครับเราจะแบ่งด้านนะครับ เราจะแบ่งด้านของ อะไรครับเราจะแบ่งด้านของที่ดินนะครับ ตัวนี้นะครับ แบ่งเป็นด้านละเท่าไหร่ครับแบ่งเป็นด้านละ15เมตร แบ่งเป็นด้านละ15เมตรนะครับเพราะฉะนั้นด้านยาวครับ255เมตรเราจะแบ่งได้กี่ด้านครับ ด้านยาวนะครับ255ครับ แบ่งได้กี่เมตรครับ17เราจะแบ่งได้กี่เมตรครับด้านละ15เมตรก็เอา15ไปหารอะไรครับเอา15ไปหาร255ได้17ด้านนั่นเองนะครับ17ด้านนะครับ ดูก่อนนะครับ ต่อไปด้านกว้างครับ180เมตรเอา15ไปหาร180นะครับ15ไปหาร180ได้เท่าไหร่ครับ15ไปหาร180เหลืออะไรเนี่ย2คูณ2คูณ3แสดงว่า2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้กี่ด้านครับ12ด้านนั่นเองนะครับ12ด้านเสร็จแล้วทีนี้น้องๆดูนะครับเราได้ด้านยาวกับด้านกว้างมาแล้วด้านกว้าง12ด้านยาว17นะครับ น้องดูตัวอย่างนี้นะครับ น้องดูตัวอย่างนี้นะ ไม่ต้องดูไอ้นี่นะครับ พี่ยกตัวอย่างนี้เลยง่ายๆเลยเอาตามรูปนี้เลยครับ ด้านกว้าง กี่ด้านครับ1 2 3 4 5 6 7ด้านกว้าง7ด้านใช่ไหมครับ ด้านยาว7ด้านด้านกว้างกี่ด้านครับ1 2 3 4นะครับ กี่ด้านครับ1 2 3 4ด้านกว้าง4ด้านครับ นะครับถ้าเรานับ จำนวนสี่เหลี่ยมนะครับก็คือเอาอะไรไปคูณนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7เอาจำนวนด้านของด้านยาวไปคูณกับจำนวนด้านของด้านกว้างนั่นเองก็คือ7คูณด้วย4นั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ28นะครับถ้าเขา ถามหาจำนวนแปลงนะครับ ถ้าเขาถามหาจำนวนแปลงแต่ข้อนี้นะครับเขาไม่ได้ถามหาจำนวนแปลงครับ เขาถามหาตรงจำนวนอะไรนั่นเอง จำนวนจุดตัดครับ ใช่ไหมครับที่เราคุยกันที่พี่อธิบายไว้ก่อนตอนต้นคลิปนะครับ เขาถามหาจำนวนจุดตัดนะครับน้องๆครับด้านกว้าง7ด้านครับ มีจุดตัด กี่จุดครับ1 2 3 4 5 6มีจุดตัด6จุดนั่นเองใช่ไหมครับต่อไปครับด้านกว้างครับ ด้านกว้างกี่ด้านครับด้านกว้าง4ด้านมีจุดตัดกี่จุดครับ1 2 3นั่นเองนะครับแสดงว่าทำไมแสดงว่าด้านกว้างนะครับมี4ด้านมีจุดตัด3จุดเห็นไหมครับน้องๆเห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นไหมครับด้านยาว7ด้านมีจุดตัด6จุดครับ ด้าน กว้าง4ด้านมีจุดตัด3จุด ฉะนั้น ด้านกว้าง7ด้านกว้าง7นะครับด้านยาว4ครับ กว้าง7ยาว4ครับเท่ากับจุดตัดกี่จุดครับก็คือเอา7ไปลบ1แล้วก็เอา4ไปลบ1นั่นเองลบไปออกอย่างละ1นั่นเองเหลือ6คูณเท่าไหร่ครับคูณ3แสดงว่า ข้อนี้แสดงว่าตัวอย่างนี้นะครับมีจุดตัดทั้งหมดกี่จุดครับ6คูณ3เป็น18จุดนั่นเองใช่ไหมครับลองนับดูเลยครับถ้าน้องๆวงตรงจุดตัดนะครับ วงตรงจุดตัดนะครับมันก็จะได้กี่จุดครับ18จุดนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18จุดเห็นไหมครับแสดงว่า ต้องเอาไปทำไมครับ จะหาจำนวนจุดตัดนะครับก็คือจุดที่เขาปลูกมะม่วงนั่นเองต้องเอาไปลบ ออก อย่างละ1ก่อนนะครับถ้าเราได้จำนวนด้านมาแล้วออกอย่างละ1แล้วค่อยจับมาทำไมจับมาคูณกันนั่นเองอ่ะกลับมาที่ตัวอย่างนี้ครับด้านกว้าง12ด้านครับ กว้าง12นะครับ กว้าง 12 ครับกับยาว 17 ด้านนะครับ ด้านกว้าง 12 มีจุดตัดกี่จุดครับก็คือเอา 12 ไปลบ 12 นะครับไปลบ 1 นั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้ 11 จุดตัดนะครับ กับ ด้านนี้นะครับ 17 ด้านนะครับไปลบ 1 เหมือนกันด้านยาวนะครับ 17 ด้านนะครับไปลบ 1 เหมือนกันได้กี่จุดตัดครับ 16 จุดตัดนะครับเพราะฉะนั้น ตรงจุดตัดนะครับเขาก็เอาไปทำการอะไรครับปลูกมะม่วงนั่นเองนะครับได้กี่ต้นครับ16คูณด้วย 11 นั่นเองนะครับ66นะครับ110บวกกันได้เท่าไหร่ครับ6บวก1เป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก1เป็น7 1ได้ทั้งหมด176 ต้นนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ถ้าเจอโจทย์แนวนี้นะครับหาจุดตัดตรงจุดตัดนะครับก็ให้อย่าลืมนะครับ เอาไปลบ1ก่อนนะครับหาจำนวนด้านได้แล้วนะครับเอาไปลบด้านละ1ก่อนนั่นเองแล้วจับมาทำไมกัน จับมาคูณกันนั่นเองนะครับเราก็จะได้จำนวนของจุดตัดนั่นเองนะครับ เหมือนกับตัวอย่างนี้นะครับ เอา12ด้านนะครับไปลบ1ก่อนครับแล้วก็เอา17ด้านนะครับไปลบ1ก่อนนะครับเหลือด้านละ ด้านกว้างจาก12เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ11นะครับด้านยาวจาก17เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ16เราเอามาคูณกันได้ทั้งหมด176หน่วยเป็นกี่ต้นครับอย่างน้อยกี่ต้น176ต้นครับ